สวัสดีครับ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
พบกับรายการเปิดโลกนิทานเย้เย้เย้
ชุดกาละครั้งหนึ่งหนูด้านตาชาทิตไตย
ซึ่งจัดโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการเหมือนเดิมนะครับนี่ <laughs> ใจดีเหมือนเดิม
ใจเลย
เฮ้ยใครเนี่ยเอ้า จำไม่ได้เหรอครับอันนี้พี่แก้วไงครับแหมอันนี้พี่แก้วก็อยู่ในหมู่บ้านประชาธิปไตยของเรานะครับช่วงนี้มาเที่ยวบ่อยโอ้ยเนี่ยช่วงนี้นะเขากำลังจะมีการเลือกตั้งแต่ทานอะไรที่มีประโยชน์นั่งตาแก้ว
อุ้ยฉันนะทำประโยชน์น่ากว่านายอีก น่ากว่านายเลย
จริงเหรอ อะไรอ่ะ
ตอนเนี้ยนะเขากำลังฮิตตายหาเสียงใหญ่ที่สุดในโลก
โอ้โหแค่นี้ทอนคุยด้านฉันน่ะทำอะไรยิ่งใหญ่กว่านี้เยอะ <laughs> นี่อะไรเนี่ยเอ้าจริง ด้านฉันยิ่งใหญ่กว่า
ด้านฉันยิ่งใหญ่กว่าเนี่ยนะฉันไม่อยากจะคุยเลย
ทำไมอ่ะ
เพื่อนของฉันเนี่ยนะตัวใหญ่ใหญ่
ใหญ่ยังไง
เขาเป็นวัวใหญ่ที่สุดในโลก
ขี้โน
จริงขนาดยืนนะหัวอยู่ที่เชียงใหม่
หุยหัวอยู่ที่เชียงใหม่แล้วหางอ่ะ
อยู่ที่กรุงเทพ
เฮ้ย โอ้ยอย่างนั้นเลยเหรอแล้วเวลากินหญ้าทำยังไงอ่ะ
เวลากินหญ้าทีหนึ่งเนาะกินทีละจังหวัดเลย
กินที่จังหวัดอะไร
กรุงเทพ
โอ้โห กินหญ้าทั้งกรุงเทพเลยโอ้ยตัวใหญ่มากนะพงนะอ่ะเธอ ไม่อยากขี้โนขี้โนฉันน่ะเจ๋งกว่ายังไง ของฉันนะมีกลองใหญ่ที่สุดในโลกโอ้โหมีกลองใหญ่ที่สุดในโลก หัวกลองเนี่ยอยู่ที่เชียงใหม่แล้วท้ายกลองอ่ะอยู่ที่กรุงเท ศ โอ้โห มีเยาะเย้ย แล้วตีนะเสียงดังมากเลยเสียงดังมากเลย ตีที่เชียงใหม่ไปดังที่กรุงเทพโอ้โห เหนือขี้โหนแน่ๆครับน้องๆทำไมอ่ะ กองใหญ่ขนาดนั้นจะเอาหนังสัตว์ที่ไหนมาทำกองอ่ะเอ้าก็หนังวัวแกไง <laughs> นี่ฮะ โอ้อะไรเนี่ย ไม่ฉัน ว่านายสองคนเนี่ยเอาเวลาที่เถียงกันเนี่ยไปทำอะไรที่มีประโยชน์เกี่ยวกับประชาธิปไตยครับอะไรฮะเอ้าก็วันนี้นะครับเราจะพูดเกี่ยวกับการมีส่วนร่วมในการปกครองประเทศอ๋อเหรอแม่เอาเวลามาเถียงกันนี่พูดให้เป็นสาระดีกว่าเอาแล้วการมีส่วนร่วมในการปกครองประเทศนี่ทำยังไงอ่ะโอ้อันดับแรกเลยนะครับน้องๆรู้ไหมครับว่าเขามีการกำหนดเลยนะว่าการเลือกตั้งแต่ละครั้งเนี่ย จะต้องมีอายุ 18 ปีขึ้นไปแต่น้องๆอาจจะรู้สึกว่าอ้าวพี่ต้นหนูอายุไม่ถึงใช่ใช่ใช่จะทำยังไงอ่ะก็ง่ายๆครับน้องๆก็รณรงค์สิครับอาจจะไปบอกให้คุณพ่อคุณแม่นะครับหรือว่าพี่ๆก็ได้ที่มีอายุถึงไปเลือกตั้ง แค่นี้ก็ถือว่ามีส่วนร่วมในการปกครองประเทศแล้วนะครับ
โอ้แล้วการที่เราไป รณรงค์ชวนคนอื่นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีใช่ไหม
อ๋อใช่เลยครับเพราะว่าการรณรงค์ให้คนไปเลือกตั้งนะครับนอกจากที่จะเป็นการเลือกตั้งในหมู่บ้านเนี่ยฮะผู้ใหญ่บ้านกำนันอบตอบจอะไรอย่างนี้ใช่หมดเลยนะเขาถือว่าเป็นการมีส่วนร่วมในการปกครองใน ระดับประเทศของเราด้วยโอ้ แล้วการแสดงความคิดเห็นนะทำได้จ้ะทำได้ครับเราสามารถแสดงความคิดเห็นได้เต็มที่นะครับโดยที่ไม่ขัดกับกฎหมายอาจจะเป็นการมาพูดให้คุณพ่อคุณแม่ฟังว่าเอ๊ะคนนี้ดีไหมคนที่เราจะเลือกเนี่ยไปเป็นหัวหน้าเราเนี่ยหรือว่าน้องๆบางคนเห็นไหมมีส่วนร่วมได้นะในการเลือกหัวหน้าห้อง อันนี้ดีเลยนะครับ <coughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันต่อดีกว่านะครับว่าวันนี้นิทานของเราเนี่ยจะมีเนื้อหาสาระสนุกสนานแล้วก็แฝงด้วยคติธรรมยังไงนะครับถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยครับในช่วง
ครูแอนเล่าเรื่อง
ไปเลยเจ้
เรื่องเด็กเลี้ยงแกะ นานมาแล้วมีหมู่บ้านเล็กๆที่มีความสงบสุขแห่งหนึ่งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอันงดงาม ในหมู่บ้านแห่งนี้มีเด็กชายคนหนึ่งทำอาชีพรับจ้างดูแลฝูงแกะของชาวบ้าน ทุกๆเช้าเขาต้องต้อนฝูงแกะไปกินหญ้าที่ทุ่งกว้างหลังหมู่บ้านเป็นประจำ อยู่มาวันหนึ่งขณะที่เขานั่งดูฝูงแกะกำลังแทะเล็มหญ้า เด็กชายรู้สึกเบื่อหน่ายกับหน้าที่ประจำของตนจึงนึกสนุกแกล้งวิ่งเข้าไปในหมู่บ้านและตะโกนเสียงดังว่าหมาป่ามาแล้วหมาป่ามาแล้วช่วยด้วย พวกชาวบ้านได้ยินดังนั้นก็ตกใจคิดว่ามีหมาป่ามาขโมยกินแกะ จึงรีบวิ่งออกไปที่ทุ่งกว้าง แต่แล้วกลับไม่พบอะไรนอกจากฝูงแกะที่กำลังเคี้ยวหญ้ากันตุ้ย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 และเสียงหัวเราะคิกคักคิกคักของเด็กน้อย ชาวบ้านทุกคนรู้สึกไม่พอใจในการกระทำของเด็กเลี้ยงแกะ พากันกลับบ้านไปด้วยความหงุดหงิด แต่เด็กชายกลับไม่สำนึกแถมยังหัวเราะเยาะเขาคิดว่าแช่ผู้ใหญ่เนี่ยขี้ตกใจชะมัดเลยสู้เด็กๆอย่างเราก็ไม่ได้ปะโถ่เอ้ย ทันใดนั้น ที่ด้านหลังของเด็กเลี้ยงแกะ ก็ปรากฏร่างของเจ้าหมาป่าเขี้ยวยาวขาววับ สายตาของมันจ้องเขม็งไปที่ฝูงแกะ พร้อมกับกระโจนเข้างับแกะที่โชคร้ายทันที เด็กชายหันขวับไปมองแล้วก็ต้องตกใจสุดขีดเมื่อเห็นหมาป่ากัดกินแกะ เขารีบวิ่งไปบอกชาวบ้านแต่ทว่าไม่มีใครเชื่อเขาสักคนเดียว เย็นนั้นเมื่อชาวบ้านมารับแกะคืน เห็นเด็กชายเอาแต่นั่งร้องไห้และชี้ให้ดูซากแกะ พวกชาวบ้านโกรธมากพากันกล่าวโทษเด็กเลี้ยงแกะว่าเพราะว่าเจ้าน่ะพูดโกหกจนไม่มีใครเชื่อทำให้เกิดความเสียหายเช่นนี้ วันนั้นชาวบ้านจึงทำโทษเด็กชายด้วยการไม่จ่ายค่าจ้างและต้องฝังซากแกะทุกตัว เป็นเด็กดีเนี่ยไม่ควรพูดโกหกเพราะว่านอกจากจะไม่มีใครเชื่อถือแล้วคำพูดของเราอาจจะทำให้เกิดเรื่องร้ายแรงขึ้นด้วยก็ได้นะคะ
โอ้โห นิทานเรื่องนี้เป็นไงโอ้โหภาพสวยมากนะครับเห็นไหมครับน้องๆเพราะนิทานเรื่องนี้นะครับเป็นนิทานปั้นจากดินน้ำมันครับโอ้โหและในเรื่องเห็นไหมการโกหกที่เป็นสิ่งไม่ดีนะครับน้องๆถ้าเราไปโกหกใครเนี่ยโอ้โหได้รับผลตอบแทนที่ไม่ดีแน่นอนครับดังนั้นอย่าทำนะครับแล้วก็ใครที่จะเลือกตั้งใกล้ๆระยะใกล้ๆเนี่ย ก็ระมัดระวังนะครับอาจจะมีพวกเด็กเลี้ยงแกะอยู่น้องๆต้องพิจารณานะจะเลือกใครนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันต่อดีกว่าครับว่านิทานของเราเรื่องที่2จะเป็นยังไงอ๋องั้นไปชมกันเลยครับ
ไปเลยครับ
เรื่องโครงเคลงค้างคาวน้อย พอตกเย็นยามค่ำก็หอบความมืดมาอีกแล้ว ผืนแผ่นดินจึงมืดมิดลง โครงเคลงค้างคาวน้อยรีบบินออกจากถ้ำไปเกาะกิ่งมะปรางใกล้บ้านหลังหนึ่ง โครงเคลงกำลังตั้งใจฟังอะไรบางอย่าง นั่นไงล่ะ ฟังดูสิ ค้างคาวอยู่ในถ้ำพอตอนค่ำๆก็บินออกมา บินไปบินมาในสวนบินไปบินมาในสวนไปกินกล้วยกวนกับกล้วยน้ำว้า เสียงเด็กชายคนหนึ่งร้องเพลงค้างคาวนั่นเอง โครงเคลงแม่บอกกี่ครั้งแล้วนะว่าอย่ามาเกาะแถวนี้อันตรายมากรู้ไหม แม่ค้างคาวส่งเสียงแหลมมาก่อนที่ตัวจะบินปลอมาเกาะกิ่งไม้ใกล้ลูกชาย ผมชอบฟังเพลงที่เขาร้องนะครับ โครงเคลงหันไปบอกแม่ค้างคาวนั่นไงนั่นไงเขาร้องเพลงค้างคาวอีกแล้วแม่ฟังสิครับ โครงเคลงกางปีกแล้วก็เอียงคอฟัง ค้างคาวอยู่ในถ้ำพอตอนค่ำๆก็บินออกมา บินไปบินมาในสวนบินไปบินมาในสวนไปกินกล้วยกวนกับกล้วยน้ำว้า เอ๊ะเขารู้ได้ยังไงล่ะครับว่าเราอยู่ในถ้ำโครงเคลงถามแม่ค้างคาว บางคนอาจจะเคยเห็นเรานะจ๊ะแม่ค้างคาวตอบแล้วชวนโครงเคลงบินไปกินกล้วยสุกแต่ว่าโครงเคลงยังเกาะกิ่งไม้ห้อยหัวเฉยอยู่ เร็วสิลูกโครงเคลงโครงเคลงชอบกินกล้วยน้ำว้าสุกไม่ใช่หรอแม่ค้างคาวบินไป โครงเคลงก็เลยบินตามแม่ค้างคาวไป พ่อครับพ่อครับกล้วยกวนมันเป็นยังไงเหรอครับ โครงเคลงถามพ่อค้างคาว เขากำลังกินกล้วยน้ำว้าใบที่สองอยู่ เอ๊พ่อก็ไม่เคยเห็นสักทีนึงพ่อค้างคาวยิ้ม ลองไปถามปู่ดูสิพ่อค้างคาวแนะนำ งั้นผมไปเดี๋ยวนี้เลยได้ไหมครับ โครงเคลงใจร้อน พ่อค้างคาวหันไปสบตาแม่ค้างคาวแล้วตอบว่า ได้สิแต่ลูกต้องสัญญากับพ่อก่อนนะว่าจะไม่ไปเกาะที่ต้นมะปรางข้างบ้านหลังนั้นอีกแล้ว พ่อค้างคาวพูดกับโครงเคลง โครงเคลงหยุดคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วจึงรับคำว่าครับผม โครงเคลงบินเร็วที่สุดเท่าที่กำลังจะมีเขาไม่เคยออมแรงไว้โดยเฉพาะในสิ่งที่อยากรู้เช่นนี้ ปู่ครับปู่ครับโครงเคลงส่งเสียงจากปากถ้ำ ใช่ว่าเขาจะไม่มีมารยาทหรอกนะแต่เนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาของค้างคาวที่เสียงจะต้องไปก่อนตัว นึกแล้วว่าจะต้องเป็นเจ้า คราวเนี้ยอยากรู้เรื่องอะไรอีกล่ะ ปู่ค้างคาวถามอย่างรู้ทัน โครงเคลงยิ้ม เขามีกล้วยน้ำว้ามาฝากปู่ค้างคาวด้วย ปู่ครับ ปู่รู้จักกล้วยกวนไหมครับ โครงเคลงถามทันที เฮ้ย มีเหรอ ปู่จะไม่รู้ ปู่ค้างคาวยิ้ม เป็นไงล่ะครับ แล้วปู่เคยกินหรือเปล่า โครงเคลงถามต่อเร็วปรือเลย โอ้ย ไม่เคยกินหรอก ค้างคาวน่ะ กวนกล้วยเป็นเสมอไหร่กันเล่า ปู่ค้างคาวพึมพำ แม่ ผมอยากกินกล้วยกวนจังเลยล่ะครับ โครงเคลงตั้งความหวัง เฮ้ย โครงเคลงเอ้ย มีผลไม้กินทุกวันน่ะบุญโขแล้วนะ ปู่ค้างคาวยกปีกลูบหัวหลานด้วยความเอ็นดู โครงเคลงลาปู่ค้างคาวกลับบ้านเมื่อใกล้สว่าง เขามัวแต่คิดเรื่องกล้วยกวน จึงไม่ได้ตั้งใจบินนัก เสียงที่ส่งออกไปหาทิศทางก็ไม่ค่อยจะได้ผลดีเท่าไหร่ เพราะเสียงของยามกลางวันกำลังดังขึ้นทุกขณะ โครงเคลงบินคดเคี้ยวไปมา ในที่สุดก็บินไปชนตะข่ายดักค้างคาวในสวนของบ้านเด็กชายเจ้าของเสียงเพลง โครงเคลงพยายามดิ้นแล้วก็บินหนี แต่ว่าดูเหมือนว่ายิ่งดิ้นเท่าไหร่ ตาข่ายก็ยิ่งเกี่ยวปีกพันขาแน่นขึ้น แย่แล้วแย่แล้ว โครงเคลงร้องลั่น เขาร้องจนเหนื่อย แต่ไม่มีค้างคาวตัวไหนได้ยิน เพราะเวลานี้สว่างแล้ว ท้องฟ้าเปิดประตูกว้าง ให้แสงแดดลอดผ่านมาบนโลก โครงเคลงไม่เคยกลัวอย่างนี้มาก่อนเลย ขณะเดียวกันนั่นเอง งูเขียวตัวหนึ่งกำลังเลื้อยอยู่บนกิ่งไม้ ลำตัวของงูเขียวมีสีเขียวเหมือนใบไม้ ใต้ท้องมีสีเหลืองเหมือนกล้วยสุก ที่สำคัญคือเป็นใบไม้ยาวที่เคลื่อนตัวได้ โครงเคลงเห็นรางๆว่างูเขียวกำลังเคลื่อนมาบนตาข่าย ช่วยด้วย โครงเคลงส่งเสียงดังที่สุด ตึบ เสียงก้อนดินปะทะกิ่งไม้ ตุบ เสียงเจ้างูเขียวหล่นลงบนพื้นดิน ท่าทางงงๆ แล้วก็เลื้อยหายไปในพุ่มไม้ข้างหน้า ผู้ที่มาช่วยโครงเคลงไว้ทัน ก็คือเด็กชายเจ้าของเสียงเพลงค้างคาวนั่นเอง เมื่อเขาดึงตาข่ายลงมา พบว่าเป็นลูกค้างคาวน้อย เขารีบวิ่งไปหยิบกล้วยกวนที่บ้าน เด็กชายคนนี้ช่างสงสัยพอๆกับโครงเคลงนั่นแหละ ลองชิมดูหน่อยนะเจ้าค้างคาว ค้างคาวอย่างเจ้าน่ะกินกล้วยกวนจริงหรือเปล่าเนี่ย เด็กชายหยิบกล้วยกวนป้อนโครงเคลง อีแยะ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 โครงเคลงร้อง กล้วยกวนเหนียวเหนียวหนืดหนืดยังไรชอบกล แต่ก็ยังดีที่พอจะมีรสหวานอยู่บ้าง เอาล่ะเรียบร้อย อร่อยมาก เด็กชายพูดกับโครงเคลง ดูสิ เจ้านกมีหูช่างน่าสงสารซะจริงๆเลย เด็กชายค่อยๆจับปีกโครงเคลง โครงเคลงทำท่าจะดิ้นหนี แต่เมื่อเห็นเด็กชายจับเบาๆ อ่อนโยน โครงเคลงจึงนอนนิ่งให้เด็กชายช่วยปลดปีกและขาออกจากตาข่าย บินไหวไหมเนี่ย เด็กชายวางโครงเคลงไว้ในอุ้งมือ แม้ว่าโครงเคลงจะเหน็ดเหนื่อยและตกใจ แต่ก็รวบรวมแรงทั้งหมดบินปลอไปหาความมืดของพุ่มไม้หนาๆในต้นมะปรางที่คุ้นเคย โครงเคลงเกาะกิ่งไม้แน่น แล้วเขาก็ได้ยินเสียงเพลงค้างคาวจากเด็กชายอีกครั้ง คราวนี้เป็นเพลงที่มีเสียงหัวเราะชอบใจอีกด้วย โครงเคลงเกาะกิ่งมะปรางนิ่งเงียบ ใช้ปีกโอบตัวไว้แน่น พ่อกับแม่ค้างคาวรอลูกทั้งวันไม่ได้พักผ่อน เพราะกังวลถึงลูกชายตลอดเวลา แต่ก็นึกปลอบใจกันว่า โครงเคลงอาจจะค้างอยู่กับปู่ค้างคาวก็ได้ วันนี้ดวงอาทิตย์ผ่านท้องฟ้าไปอย่างเชื่องช้าเหลือเกิน ในที่สุดยามค่ำคืนก็มาถึงอีกครั้ง คืนนี้ไม่ได้มืดสนิท เพราะมีพระจันทร์เต็มดวงด้วย พ่อกับแม่ค้างคาวรีบบินไปหาปู่ค้างคาว ปู่จ๊ะ โครงเคลงอยู่หรือเปล่าจ๊ะ แม่ค้างคาวส่งเสียงเรียกร้อนใจ กลับไปแล้วนี่นา ปู่ค้างคาวตอบ โธ่โครงเคลง แม่ค้างคาวแทบจะหมดแรงบิน ใจเย็นๆจ้าใจเย็นๆแม่ โครงเคลงคงจะอยู่ในสวนนั่นแหละ พ่อค้างคาวบอกแม่ค้างคาว แต่ในใจนั้นก็ไม่ค่อยจะแน่ใจนัก ไปเถอะ รีบไปตามลูก เดี๋ยวปู่จะบอกเพื่อนๆ ให้ช่วยตามหาเจ้าโครงเคลงกันอีกแรงหนึ่งด้วย ปู่ค้างคาวร้องเตือน พ่อกับแม่ค้างคาว รีบบินดิ่งตรงไปในสวน ต้นมะปรางร่มครึ้ม แสงจันทร์นวลสว่าง เห็นลูกมะปรางสุกเหลืองเต็มต้น ทันใดนั้นเอง ทั้งสองได้ยินเสียงโครงเคลงร้องเบาๆ ทางนี้แม่ พ่อค้างคาวบินตรงไปที่โครงเคลงเกาะอยู่ พ่อครับช่วยผมด้วย โครงเคลงเสียงอ่อย แม่ค้างคาวกอดโครงเคลงด้วยความดีใจ เมื่อโครงเคลงเล่าเรื่องทั้งหมดให้พ่อและแม่ฟัง พ่อค้างคาวไม่ดุโครงเคลงเลย เพราะคิดว่าโครงเคลงได้รับบทเรียนเพียงพอแล้ว ลูกโชคดีมากนะที่เด็กคนนั้นน่ะใจดีพ่อค้างคาวพูด พ่อครับขอโทษนะครับพ่อที่มัวแต่คุยกับปู่เพลินจนลืมเวลาโครงเคลงยอมรับผิด ไม่เป็นไรจ้ะลูก พ่ออย่าลืมไปบอกปู่นะว่าโครงเคลงน่ะปลอดภัยแล้วแม่ค้างคาวกอดโครงเคลงไว้แนบอกขณะนั้นเองเสียงเพลงค้างคาวดังแผ่วๆขึ้นอีกครั้ง ค้างคาวอยู่ในถ้ำพอตอนค่ำๆก็บินออกมา บินไปบินมาในสวนบินไปบินมาในสวนไปกินกล้วยกวนกับกล้วยน้ำว้า เมื่อได้ยินเสียงเพลงโครงเคลงนึกออกว่ายังมีบางสิ่งที่สำคัญที่ยังไม่ได้บอกพ่อกับแม่นั่นก็คือเขาได้กินกล้วยกวนแล้วและเมื่อนึกถึงกล้วยกวนโครงเคลงก็ถึงกับพึมพำออกมาว่า กล้วยน้ำว้าสุกอร่อยกว่ากันเยอะเลย ค้างคาวอยู่ในถ้ำพอตอนค่ำๆก็บินออกมา บินไปบินมาในสวนบินไปบินมาในสวนไปกินกล้วยกวนกับกล้วยน้ำว้า
โอ้โหเป็นยังไงนิทานของเราเรื่องนี้โอ้โหนี่อีกอารมณ์หนึ่งเลยนะครับ
ใช่เลยเพราะว่านิทานเรื่องนี้นะแกว่าเขาสอนให้น้องๆรู้จักช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันและมีน้ำใจ รู้หรือเปล่าสมพงษ์
เฮ้ย อะไรโยนมาทางนี้เลย ฉันก็เป็นคนที่มีน้ำใจอยู่แล้วใช่ไหมต้น <laughs> แหมการช่วยเหลือกันนะครับแหมเหมือนในนิทานเรื่องนี้เห็นไหมถึงแม้จะต่างพันธุ์กันนะครับแหมเห็นไหมว่า ตัวเอกของเรานะครับเป็นค้างคาว แต่เด็กที่ช่วยเป็นมนุษย์นี่แต่ว่าก็ยังมีน้ำใจต่อกันได้นะครับน้องๆเป็นคนด้วยกันนะครับแหมเป็นเพื่อนๆกัน เราจะต้องช่วยเหลือกันนะครับมีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกันเห็นเพื่อนลำบากนะครับก็ต้องช่วยเหลือ และการช่วยเหลือนะครับรวมไปถึงหลายๆเรื่องนะครับบางคนอาจจะนึกแค่ว่าแหมเห็นเพื่อนหกล้มก็ช่วยนี่ถือว่าช่วยแล้วนะอย่างอื่นก็ไม่ช่วยอันนั้นก็ไม่ใช่นะครับการช่วยเหลืออาจจะรวมไปถึงการให้คำแนะนำดีๆกับเพื่อนๆก็ได้ บางอย่างนะครับเพื่อนบางคนไม่สบายใจจากบ้านจะมีนะบางคนน้อยใจเสียใจคุณพ่อคุณแม่ไม่เข้าใจนี่เราเป็นเพื่อนนะครับแทนที่จะไปซ้ำเติมเพื่อนอาจจะช่วยเหลือด้วยการที่พูดให้เขาสบายใจขึ้นก็ได้โอ้โหเฮ้ยเข้าท่าเลย และที่สำคัญนะครับน้องๆก็ที่จะช่วยเหลือได้อีกทางหนึ่งก็คือการรณรงค์ให้คุณพ่อคุณแม่ไปเลือกตั้งนั่นเองนี่แกวกมาตัดชาธิปไตยอีกแล้วเอ้าไม่ได้ครับต้องเน้นต้องย้ำกัน อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าวันนี้ครับในช่วงของฝากจากนิทานมีอะไรมาฝากกันบ้าง
อู้ แก้วอยากดู
งั้นไปโจนกันเลยครับไปเลยครับ
เย้
เขียนด้วยมือ ลบด้วยเท้า ทำงานขึ้นมาสักอย่างแล้วกลับทำลายในภายหลัง การสร้างบางสิ่งหรือการเขียนหนังสือเราจะใช้มือทำส่วนการลบด้วยเท้าซึ่งถือว่าเป็นของต่ำเป็นการทำลายที่หมดสิ้นความเสียดายหรือหมดสิ้นความสัมพันธ์
ยี่ช่วงสำคัญมาถึงแล้วค่ะน้องๆ <laughs> ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่น้องๆหลายๆคนรอคอยครับเพราะว่าเป็นช่วงท้ายๆนะครับแต่เรามีเรื่องดีๆมามอบให้กันนั่นก็คือหนังสือนิทานนั่นเองครับ นิทานของเราวันนี้เป็นหนังสืออะไรต้นหนังสืออะไร นี่ครับพี่แก้วโชว์หน่อยมาโอ้โห แจกเรื่องนี้กันเลยเหรอโอ้โหรามเกียรติ์โอ้โหต้องขอขอบคุณ ซีเอ็ดบุ๊กมากนะครับ ซีเอ็ดบุ๊กครับที่มอบหนังสือให้กับเรามานะครับ ก็น้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะอ่านหนังสือนิทานเรื่องนี้นะครับนี่เรื่องรามเกียรติ์เป็นสงครามระหว่างลิงกับยักษ์ครับโอ้โหสนุกสนานบันเทิงมากนะครับบางคนเนี่ยจะได้เสริมสร้างจินตนาการแบบสุดๆเลย แล้วน้องๆรู้ไหมครับว่านิทานเรื่องรามเกียรติ์เนี่ยถือว่าเป็นนิทานแบบไทยๆเลย แล้วก็อยู่คู่คนไทยมาโอ้โหตั้งแต่พี่ต้นไม่เกิดเลยแหละนานมากเลยนะ เลยอยากจะให้น้องๆไปอ่านกันนะครับแต่ถ้าคนไหนที่ไม่ได้ไปอย่าเสียใจ ไปอ่านได้นะครับที่ห้องสมุดพี่ต้นว่าทุกห้องสมุดน่าจะมีนะครับเกี่ยวกับเรื่องรามเกียรติ์กันนะครับ แล้วก็กติกานะครับสำหรับคนที่อยากจะได้หนังสือเล่มนี้ไปนะครับนั่นก็คือเขียนอะไรดีครับพี่สมพงษ์โอ้ได้เยอะแยะครับไม่ว่าจะเป็นการรณรงค์อะไรก็ได้เกี่ยวกับการเลือกตั้งเกี่ยวกับประชาธิปไตย เขียนดอกกัน ถ้าเราชอบแจกกันไปเลยครับโอ้โห ดังนั้นน้องๆคนไหนสนใจอย่าลืมครับที่อยู่ข้างล่างนี้ครับนี่เขียนหน้านะครับเอาละครับวันนี้เวลาของเราคงจะหมดแล้วล่ะครับ พบกันใหม่คราวหน้าครับกับรายการเปิดโลกนิทานจุดการละครั้งหนึ่งหนูด้านตาจาติตไต วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีจ้า ยี่อย่าลืมไปเลือกตั้งกันนะจ๊ะอย่าลืมรัฐสิทธิ์เอ้ย
มีแดนห่างไกลไกลนักแต่มีคนพักอาศัยบางคนที่เคยไป ยังติดใจนักหนา มีชาวบ้านชาวนา กินอยู่มานมนาน มีทุ่งนาป่าเขียวสดงามมีน้ำใสเย็นอยู่ในลำธารผู้คนเลยชื่นบาน ไม่มีใครร้าวราน หมู่บ้านในนิทาน สุขสันต์ตลอดมา ไม่มีแสงสีหล่อใจไม่มีรถขวักไขว่ล้นถนนไม่มีคน หลอกลวงคน มีแต่คนจริงใจ มีก็แบ่งกันไป มีอะไรก็